รู้ไหม ในโลกนี้มีโยไคตัวหนึ่ง ที่มันไม่ได้ออกล่า ไม่ได้ฆ่า แต่มันเลียสิ่งสกปรกแทน มันมีชื่อว่าอาคาเมะ อาคาเมะคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกอบลินตัวเล็ก สูงประมาณเด็ก หรือผู้ใหญ่ร่างเล็ก หลังค่อมจนดูเตี้ย ผมมันเยิ้มเหนียวหนืด เหมือนไม่เคยสระ ผิวก็ลื่นและเหนอะหนะเหมือนคราบน้ำมัน บางตัวมีตาเดียว บางตัวสองข้าง สีผิวมีตั้งแต่เขียวคล้ำเหมือนเชื้อรา ไปจนถึงแดงอมชมพูเหมือนแผลเน่า แต่ไม่ว่าหน้าตาจะต่างแค่ไหน สิ่งที่ทุกตัวมีเหมือนกันคือ ลิ้นยาวเหนียวผิดธรรมชาติ อาคาเมะใช้ลิ้นนั้นเลียคราบไขมัน เลียเส้นผม เลียสิ่งโสโครกตามมุมอับ ในโรงอาบน้ำหรือหลังโถส้วม มันไม่ชอบคน ไม่ชอบแสง พอเห็นแสงไฟก็จะหนีทันที เหมือนแมลงสาบ ว่ากันว่า ถ้าบ้านไหนเริ่มสกปรกมากๆ จนกลิ่นอับฟุ้งไปทั่ว อาคาเมะอาจจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยก็ได้ มันอาจไม่ทำร้ายใครโดยตรง แต่มันนำโรคและความสกปรกมาพร้อมตัวมัน ดังนั้น ถ้าไม่อยากมีโยไคเลียอยู่หลังส้วมของคุณ ก็แค่รักษาความสะอาดไว้ให้มากพอ จนมันไม่อยากอยู่